ครับสวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ อยากจะนำเสนอความคิด ที่นั่งตรึกตรองด้วยตัวเองนะ ผมได้พยายามศึกษาความเป็นไปของสถาบันกษัตริย์ ทั่วโลกนะครับแล้วก็เอาหลัก ต่างๆที่ตัวเองได้เรียนรู้ด้วยตัวเองเนี่ยนะได้คิดพิจารณาเนี่ย ดูว่าเอ๊ะทำไมทั่วโลกเราเนี่ย สถาบันกษัตริย์เนี่ยมีแต่จะ ล่มสลายนะ คือมัน เห็นกันชัดนะจากเมื่อก่อนเนี่ยสถาบันกษัตริย์มีอยู่เต็มไปหมดเลย แล้วมันเริ่ม เรียกว่า โดนกำจัดหรือว่าล่มสลายไปเนี่ยนะ ทั้งที่แบบรุนแรงสุดๆหรือว่า กึ่งรุนแรงแล้วก็ไปลงเอยกันในสภานะ ก็ตั้งแต่ยุโรปประเทศที่มันเจริญแล้วเนี่ยไล่มาจนถึงทางเอเชียเรามาที่จีน นะครับเราไล่ดูสิเกาหลีใต้ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนี่ยังเหลืออยู่แต่สภาพมันแทบไม่มีอะไรแล้วนะ จะเหลืออยู่ก็ตะวันออกกลางนะ แล้วก็มาบรูไนเนี่ยบ้านเราเนี่ย กัมพูชาเองก็มีในสภาพซึ่งเป็นเหตุผลของการแค่คงเอาไว้นะไม่ได้มีอำนาจไม่มีอะไรแล้วที่มีอยู่เนี่ย นะไอ้ที่มีอำนาจอยู่เนี่ย เหลือน้อยมากนะไม่ถึงสามสิบประเทศ ไอ้ที่สามสิบประเทศที่ว่านี่ ถ้าย่อยเป็นราชวงศ์แล้วนี่อาจจะเหลือ นะผมไม่ได้ดูละเอียด เพราะอังกฤษอย่างเดียวนั่นก็ไปหลายที่แล้วนะ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยที่เป็น กษัตริย์ไม่มีอำนาจหรืออยู่ใต้รัฐธรรมนูญโดยที่ถูกอำนาจของประชาชนคุมอยู่เนี่ย นะก็คือเป็นส่วนใหญ่ที่เหลืออยู่อังกฤษเนี่ยนะเป็นต้น ในยุโรปอย่างเงี้ย ญี่ปุ่นนะ แต่ที่ ยังเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชย์ คือปกครองประเทศเลยนะมีอำนาจจัดการทุกเรื่องเนี่ยก็มีประเทศส่วนใหญ่เป็นประเทศมุสลิม นะ แล้วก็ ที่นะ แปลงรูปแปลงร่างได้ดีที่สุดเนี่ย ก็น่าจะเป็นประเทศไทย นะจนกระทั่งคนเนี่ยทั่วโลกมองว่าเออนี่ นะเป็นสถาบันซึ่ง พิเศษมากนะ คนไทยก็บอกว่าพิเศษมาก นะครับ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องทั่วไปทั่วโลกนะว่า สิบเหตุ นะหลักๆเลยที่สถาบันกษัตริย์ทั่วโลกต้องล่มสลายไปเนี่ยนะ ไม่ได้เจาะจงประเทศใดประเทศหนึ่งนะ เท่าที่ผมมองเนี่ยนะ ในเบื้องต้นเนี่ยพี่น้องครับ สถานะของกษัตริย์เนี่ยนะมันคือสิ่งหลอกลวงนะคือมันไม่จริงนะ หลอกลวงยังไงนะ ส่วนใหญ่กษัตริย์ก็คือว่ามีเชื้อสายนะสืบกันมาโดยเชื้อสายลูกเต้าเหล่ากอออกมาปุ๊บเนี่ยก็ได้ฐานะนั้นเลยนะได้ความศักดิ์สิทธิ์นะ เป็นผู้มีบุญญาบารมีเป็นผู้มีประโยชน์ต่อบ้านต่อเมืองนะ สภาพที่เหนือกว่ามนุษย์ธรรมดาเนี่ยไม่เท่ากับคนนะฐานะ นะโดยกำเนิดโดยชาติพันธุ์เนี่ย มันเหนือกว่ามนุษย์มนาทั่วไปนะ ทั้งที่จริงๆเนี่ยกษัตริย์ไม่ว่าของประเทศไหน ก็กินขี้ปี้นอนเหมือนกันหมดใช่ไหมอันนี้เรายอมรับความจริงว่าอย่างนั้น ที่บอกว่านะ เป็นคนดีมีคุณธรรมมีบารมีสูงอะไรเงี้ยมันวัดกันไม่ได้ทั้งนั้นนะ นะครับชาติแล้วทำอย่างนั้นอย่างนี้มาชาตินี้ก็มาเป็นกษัตริย์อะไรเงี้ย แล้วก็สืบทอดกันได้ นะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่พิสูจน์กันไม่ได้ทั้งนั้นนะ นะ แล้วโลกปัจจุบันเนี่ยถือกันว่ามนุษย์เนี่ยนะ เป็น มีความเท่าเทียมกันไม่ว่าจะสีผิวไหนเผ่าพันธุ์ไหน ความเป็นวิทยาศาสตร์มันก็ เริ่มจะทำให้เราตั้งคำถามว่าเนี่ย นะ มัน มันมาจากท้องฟ้าหรือเปล่าก็ไม่เห็น สายเลือดในเลือดเป็นสีน้ำเงินหรือเปล่าก็ไม่ใช่อะไรล่ะที่ทำให้แตกต่าง นะครับ มันคือสิ่งหลอกลวง นะ สองเนี่ยสถาบันกษัตริย์เนี่ยหาประโยชน์จริงๆไม่ได้ โลกทุกวันนี้นะ มันเป็นโลกที่คนทั่วไปยอมรับแล้วว่าการจะบริหารประเทศเนี่ยจะให้คนคนหนึ่ง คนครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งเป็นคนบงการมันไม่ได้ จะหาคนที่ เก่งดีวิเศษวิโสยังไงก็แล้วแต่เนี่ย นะและการจะไปวัดไปตัดสินถ้ามาโดยตามสายพันธุ์เนี่ยมันก็ไม่ใช่อยู่แล้วนะ นะ ก็เลยนิยมให้มีการแข่งขันกันของผู้นำ นะแล้วมีกลไกต่างๆในการคัดเลือกกรองแล้วก็ควบคุมการทำงาน สมบูรณาญาสิทธิราชย์โดยที่ให้กษัตริย์มาบริหารบ้านเมืองเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องล้าสมัย เมื่อมันล้าสมัยเนี่ยนะ กษัตริย์ก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้นะ ตำแหน่งที่แท้จริงมันก็ไม่มีนะมันก็ไม่มีเพราะฉะนั้นประโยชน์ที่จะหาได้จริงๆเนี่ย มันจึงหายากมาก นะ คือในเชิงหลักการในเชิงโครงสร้างเนี่ยกษัตริย์ ก็ไม่สามารถที่จะไปทำอะไรได้ถ้าทำมันก็ไม่น่าจะดีเท่ากับที่ให้ตัวแทนประชาชนซึ่งมีความหลากหลายมีกลไกคอยควบคุม ทุกคนเท่ากันหมดอยู่ใต้กฎหมายเหมือนกันหมดเนี่ยมาคอยดูแลใช่ไหมเพราะฉะนั้นประโยชน์ที่แท้จริงเนี่ย ต่อให้สร้างภาพอะไรอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยหนึ่งมันไม่ใช่หน้าที่นะสองไม่ใช่ความเหมาะสมที่สุดที่กษัตริย์จะมา บงการเรื่องชีวิตของผู้คน นะครับสามความสามารถศักยภาพมันก็ไม่ใช่ นะโลกปัจจุบันมันไปในทิศทางที่ไม่ปล่อยให้กษัตริย์เนี่ยได้ทำประโยชน์อย่างแท้จริง ถึงแม้พยายามจะทำประโยชน์เนี่ย มันก็เป็นประโยชน์ที่เป็นการสร้างภาพมากกว่าที่จะเป็นการจงใจทำให้เกิดผลกับประชาชนอย่างแท้จริง นะครับ ข้อสามเนี่ยมนุษย์เนี่ยนะ มันมีวิวัฒนาการไปข้างหน้า แปลว่ายังไงก็คือ มนุษย์มันเรียนรู้ อย่างที่ผมเคยเล่าอยู่หลายครั้งว่า นะ จากเด็กเนี่ยผมนะ มองหน้ากันดีกว่า เล่าเรื่องตัวเองตอนเด็กเนี่ย เรามันมีเกวียนมีแต่เกวียนมีจักรยานเนี่ย ฝนตกทีนึงนะ เราปั่นจักรยานเราขับเกวียนไปเนี่ย ก็จะรู้ว่าโอ้โหความรู้สึกเหมือนกับว่า ฟ้าทั้งฟ้านี่มันเป็นแผ่นเดียวกันมันตกปุ๊บมันต้องตกทุกแห่งทั่วโลกนะ พอโตขึ้นมาหน่อยขับมอเตอร์ไซค์หรือนั่งรถ รถเมล์รถบัสไปต่างอำเภอต่างจังหวัด ก็ได้เห็นว่าเฮ้ยฝนมันตกตรงนี้แต่ที่จริงนะเลยไปหน่อยเนี่ยมันไม่มีฝนนะ ไอ้ที่เราคิดว่าฟ้าเนี่ยมันเป็นผืนเดียวกันหมดมันไม่ใช่ นะ เราก็ตั้งข้อสงสัยมองไปบนท้องฟ้าไม่รู้อะไรมากเรียนหนังสือไม่มาก ก็มองว่าโอ้โหคงมีเทวดามีอะไรอยู่ในนั้น ความลึกลับซับซ้อนต่างๆเนี่ย เราเริ่มรู้สึกว่าโอ้โหมันกลัวไปหมด ไปเลี้ยงควายตามทุ่งหญ้า นะ ชายป่า มีสุสานอยู่บริเวณใกล้ๆก็มองความลึกลับเป็นเรื่องน่ากลัวไปหมด แต่พอเราโตขึ้นเนี่ย ไอ้สุสานที่ว่าตามกาลเวลามันก็มี บ้านคนเข้าไปอยู่ใกล้ใกล้มากขึ้นนะป่าที่รกชัดมันก็กลายเป็นป่าที่ นะมีถนนตัดผ่านอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้น่ากลัวเหมือนสมัยที่เราเป็นเด็ก พอได้ขึ้นเครื่องบินปุ๊บ ขึ้นไปบนฟ้าไม่เห็น นะชฎาไม่เห็นปราสาท นะไม่เห็นเทวดาไม่เห็นอะไรสักอย่างเลยยิ่งเราผ่านไปแล้วไปอยู่หลายประเทศเห็นแล้วชัดโอ้มันไม่ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะข้อที่สามเนี่ยว่า มนุษย์เนี่ยมันมีวิวัฒนาการเนี่ยมัน มันย่อมจะรู้ว่าที่บอกว่าคนนั้นดีคนนี้เป็นเทวดาถ้าเราไม่พิสูจน์ด้วยตัวเองเนี่ยเขามีศีลมีธรรมเก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนี้ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เขาเคยทำดีมาก่อนเลยได้ดี มันพิสูจน์ไม่ได้สักอย่าง แล้วเมื่อเราไปดูเรื่องโครงสร้างทางการเมืองการปกครองดูระดับประเทศแล้วโอ้มนุษย์มันมีกิเลสตัณหามันมีความต้องการมันมีผลประโยชน์ที่ต้องดูแล นะเมื่อมันได้มาแล้วมันก็อยากจะรักษาจะรักการจะรักษานี่อำนาจนี่ไม่ไปคุมการเมืองไม่ได้ไม่ไปคุมการทหารไม่ได้ ไม่ไปคุมเรื่องนะทรัพย์สินเงินทองโครงสร้างเศรษฐกิจไม่ได้ ไม่ไปคุมจิตสำนึกผู้คนก็ไม่ได้ มันกษัตริย์ก็อยู่ในลักษณะที่ นะทำให้เรามองเห็นนะว่ามันก็คือกลุ่มผลประโยชน์กลุ่มหนึ่ง นะครับที่ต้องเอาตัวรอด แล้วในโลกที่มันเปลี่ยนไปเนี่ย มันทำให้คนเนี่ยมองที่ประโยชน์ของตัวเอง นะครับการที่จะเคารพใครงมงายเนี่ยนะมันไม่มี บอกว่าอยู่ๆต้องจงรักภักดีอย่างเงี้ยมันก็มันก็บอกว่าอ้าวทำไมล่ะทำไมต้องจงรักภักดีอย่างเงี้ย นะก็เลย มันก็เลยขัดกับภาพของนะ กษัตริย์ที่พยายามจะให้คนเนี่ยยอมรับสถานะซึ่งมันเหนือกว่ามนุษย์ธรรมดาทั่วไป นะครับแล้วทีนี้เนี่ยขณะที่ประชาชนพลเมืองทั่วไปเนี่ย มีวิวัฒนาการฉลาดขึ้นรู้ตั้งคำถามแล้วก็มองเห็นภาพรวมต่างๆมากขึ้น นะ ก็สรุปความว่าเอ๊ะ สถาบันกษัตริย์นี่มันจะไม่ให้วิพากษ์วิจารณ์อะไรเลยมันไม่ได้ หรือจะให้อยู่แบบสภาพอย่างที่อยู่เนี่ยต้องตั้งคำถามว่าทำประโยชน์ไม่ได้จริง นะอะไรที่อ้างมามันไม่จริงเนี่ยเมื่อมันไม่จริงไม่จริงไม่จริงนะ มันก็เริ่มที่จะมีการตั้งคำถามและลุกขึ้นต่อต้านลุกวิพากษ์วิจารณ์ถ้าวิพากษ์วิจารณ์แล้วนะได้รับผลรับโทษ นะหรือยิ่งพยายามจะต่อสู้ แล้วโดนฆ่าโดนฟันเนี่ยความแค้น นะมันก็สะสมผ่านรุ่นคนมานะในที่สุดเนี่ย มันก็จะหนีไม่พ้นนะการลุกขึ้นมาทำลายล้างนะ คนที่อยู่รอบตัวเองนะ ในเครือข่ายอำนาจของกษัตริย์ของราชวงศ์ทั้งหลายเนี่ย ก็มักจะไปแย่งประโยชน์กันนะเมื่อไปอยู่ใกล้ๆก็รู้ว่าเออมันก็คนธรรมดานี่นะ นะก็ไปรู้ไปเห็นนะ ในสุดแล้วก็คนที่รู้รับทันเหล่านั้นนะครับก็จะต้อง คิดที่จะล้มล้าง แล้วขณะเดียวกันในราชวงศ์เนี่ยนะ คนที่เป็นเชื้อสายเจ้านะ มันจะสร้างวัฒนธรรมแล้วก็สันดานที่นะไม่ทันโลกมันไม่พัฒนาเพราะเกิดมาแล้วก็ถือศักดิ์ถือสิทธิ์ของตัวเอง ตัวเองต้องเหนือกว่าใครต้องได้กว่าใครจะทำตัวเหมือนชาวบ้านไม่ได้การจะไปพัฒนาตัวเองการจะไปเรียนรู้ ไปสมบุกสมบันไปทำตัวเหมือนชาวบ้านทั่วไปก็ไม่ได้ต้องรักษาภาพไอ้ภาพที่กลัวว่าคนจะรู้เช่นไปแข่งกีฬาแล้วไม่ชนะอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะมันก็เลยไม่ไปแข่ง แล้วเคยได้อย่างตามอกตามใจไม่มีใครมาเถียงนานเข้านานเข้าก็สั่งสมกันเป็นสันดาน สันดานเนี้ยก็คิดว่ามนุษย์เนี่ยไม่เท่ากันตัวเองมีสิทธิ์จะไปเอาจากคนอื่นยังไงก็ได้อยากได้อะไรก็มันได้ดังใจถ้าใครมานั่งตั้งคำถามวิพากษ์วิจารณ์มันไม่ได้เด็ดขาดเนี่ยไอ้สันดานอย่างเงี้ย มันทำให้มันไม่มีการพัฒนาที่สามารถจะรู้เท่าทันโลกหรือว่าปรับตัวเข้ากับโลก ที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆได้ นะครับ ทีนี้พอประชาชนยิ่งก้าวหน้า ความกลัวมันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นข้อห้า เมื่อความกลัวเพิ่มขึ้นก็ต้องไปคุมอำนาจที่ผมพูดเมื่อกี้ไปคุมอำนาจทางการเมืองการปกครองเนี่ยต้องคุมกลไกกฎหมายกฎนะทหารสำคัญมาก นะกฎหมายจะให้มาโยงมาถึงตัวเองบีบที่ตัวเองไม่ได้ นะครับคุม อำนาจในการเมืองการปกครอง นะตัวสำคัญที่สุดก็คือทั้งตุลาการด้วยนะ แล้วก็ ตัวทหารเนี่ยกลไก รัฐนะ ต้องให้ อยู่ใต้กรอบที่ตัวเองสามารถจะคุมได้ นะ บางทีก็ไปคุมโดยตรงเลยนะ ถ้าประชาชนจะเป็นประชาธิปไตยมากเกินไปไม่ได้ก็ต้องเข้าไปคุม ยิ่งกลัวเท่าไหร่ยิ่งต้องเข้าไปคุมมาก พอคุมการเมืองได้เนี่ยมันก็พลิกไปพลิกมาเพราะโลกมันเปลี่ยน นะครับเรื่องโครงสร้างเศรษฐกิจก็ต้องไปคุมผลประโยชน์ยิ่งเยอะเนี่ยก็ยิ่งต้องคุมโลกมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆมีกลไกใหม่ๆเข้ามาก็ต้องปรับตัวก็ต้องแต่ก็ต้องคุมคุมทั้งอำนาจคุมทั้งผลประโยชน์ เมื่อคนจะรู้เท่าทันก็ต้องไปคุมจิตสำนึกอีกก็ต้องมาสร้างภาพทุกอย่างเลยมันปรุงแต่งไปในทางที่มันนะยิ่งกลัวก็ยิ่งเข้ามายุ่งกับอำนาจและผลประโยชน์ มันก็ต้องไปขัดใจผู้คนหรือแสดงตัวทำให้คนได้รู้เห็นรู้เช่นเห็นชาติมากขึ้น มันก็ยิ่งตกต่ำนะครับ แล้วข้อหกนะกลุ่มผลประโยชน์ในยุคใหม่เนี่ยก็เริ่มจะเห็นโทษของสถาบันกษัตริย์ นะ โดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดว่าตัวเองโดนกระทบตัวเองเสียประโยชน์นะครับ แม้ว่าภาพเบื้องหน้านะตอนได้ประโยชน์ก็จะชูจะอวยนะแต่เมื่อ รู้สึกว่ามันขัดขวางละมันไม่เป็นประโยชน์แล้วนะ มันอยู่แล้วเนี่ยทำให้ดึงถอยหลังอย่างเงี้ยนะ ก็ความเห็นเห็นพ้องต้องกันว่า นะไม่ให้มีสถาบันกษัตริย์มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ แม้ว่ากลุ่มผลประโยชน์วงในเนี่ยเมื่อได้ประโยชน์ก็จะห้อยจะโหนแล้วก็ นะช่วยกันรักษา แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย นะครับมันก็จะเริ่มเห็นโทษของ สถาบันซึ่งนะมีสภาพ ต้องเรียกว่าจะอยู่ได้ก็ต้องกดขี่ขูดรีดนั่นแหละนะต้องกดขี่ขูดรีด แล้วก็อยู่กันเป็นทอดๆไปก็จะมีกลุ่มคนขูดรีดมาแล้วส่งสวยนะครับหรืออะไรอย่างนี้ หกข้อแล้วนะ มาข้อที่เจ็ด เนี่ย ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะประชาชนเนี่ยนะ ก็มักจะสรุปเมื่อคิดอย่างเป็นวิทยาศาสตร์แล้วเห็นหลักฐานต่างๆแล้วโอ้โหนี่ นะผู้อยู่ใต้ปกครองก็ต้องบอกเฮ้ยมันคือปรสิตนี่นะ คือมันเกาะดูดเลือดทำนาบนหลังคนมันไม่ยอมทำอะไรให้เป็นประโยชน์ นะใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายทำตัวฟุ้งเฟ้อนะจากเป็นเทวดาเนี่ยจะเหมือนชาวบ้านไม่ได้มีเงินเยอะก็ต้องใช้เยอะ สภาพเนี่ยมันก็คือ ตีนลอยนะไม่อยู่กับพื้นแล้วโดยธรรมชาติประชาชนจะรักผู้นำเนี่ยผู้นำต้องมีประโยชน์ต้องเข้ามาถึงใกล้ตัวต้องมาเรียนรู้แล้วที่สำคัญต้องถ่อมเนื้อถ่อมตัวนะต้องต้องเข้าหาอย่างคุณเนี่ยคุณ เอาง่ายๆคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์คุณชัชชาติเนี่ย ลักษณะอย่างนี้ประชาชนถึงรัก แต่กษัตริย์เนี่ยทำตัวอย่างนี้ไม่ได้ นะ ที่ทำเนี่ยก็ประชาชนก็รักนะ แต่ทำแล้วเนี่ยถามว่าโดยโครงสร้างเนี่ยมนุษย์รู้เท่าทันเนี่ย ก็มองออกอีก นะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ โลกมันไปอย่างนี้นะ คนที่อยู่ใต้ปกครองก็ต้องมองเห็นว่าเออมันไม่มีประโยชน์มันมีโทษมากกว่าสิ้นเปลืองมากกว่า ยิ่งมายุ่งการเมืองมากๆนะ มีอำนาจและผลประโยชน์มากๆนะข้อแปด ก็จะต้องใช้กลไกต่างๆเนี่ย ดำเนินการไม่ใช่ยุ่งการเมืองธรรมดานะมันจะต้องเป็นลักษณะกดขี่ขูดรีดประชาชน เพราะว่าถ้าจะให้ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพลืมตาอ้าปากได้ประโยชน์ต่อรองประโยชน์เต็มที่นี่ ก็ได้มากก็กลัวว่ามันจะลามเพราะกษัตริย์ก็ต้องบีบต้องกด ยิ่งให้ประชาชนรู้สึกเป็นทาสเป็นไพร่และยอมได้แต่น้อยรู้จักพอเพียงเนี่ยมันยิ่งดีแต่ถ้าประชาชนอยากได้มากตาสว่าง รู้มาก นะทำมาก เรียกร้องมาก มันยิ่งเสี่ยงความกลัวที่ว่าเมื่อกี้มันทำให้กษัตริย์เนี่ย ไม่ยอม พอกดขี่ขูดรีดมากๆพี่น้องก็ต้องรู้นะครับว่า นะ ผลกระทบเนี่ยมันย่อมจะไปในทางที่ไม่เป็นคุณ แล้วโดยหลักการของโลกปัจจุบันที่เป็นระบอบประชาธิปไตยเนี่ยนะ เรื่องของคนเสมอคนเสรีภาพของทุกคนเนี่ยนะ นะต้องบริบูรณ์นะต้องพูดอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้ตามใจอย่ามีใครมากดมาบีบเนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดเส้นแบ่งนะมันไปถึงจุดที่วิพากษ์วิจารณ์กษัตริย์เนี่ยมันก็จะโดนนะหรือถ้าจะดำเนินการถึงขนาดว่าปรามาสอาฆาตมาตร้ายจะล้มจะล้างเนี่ยกษัตริย์เองก็ต้องปล่อยไม่ได้ใช่ไหม นะแต่ประชาธิปไตยนี่เสรีภาพมันต้องมีและความเสมอภาคคนเท่ากับคนเนี่ย สถาบันกษัตริย์คือตัว เรียกว่าเป็นศูนย์กลางเป็นสัญลักษณ์ของการแบ่งชนชั้นนะ นะพฤติกรรมก็ใช่โดยฐานะก็พยายามแสดงว่าใช่ ยิ่งไม่ยอมมาอยู่ใต้กฎหมายด้วยนี่ นะ ทุกคนเนี่ยในตามระบอบประชาธิปไตยเนี่ยบังคับกันด้วยกฎหมายโดยทุกคนอยู่ใต้กฎหมายเท่าเทียมกันนะ มันขัดกับหลักการประชาธิปไตย เสรีภาพไม่ได้ นะเสมอภาคก็ไม่ได้แล้วภราดรภาพเนี่ยมันก็มักจะมีปัญหานะกษัตริย์อยู่แล้วเนี่ย ก็เป็นการแบ่งแยกชนชั้นพอแบ่งแยกปุ๊บนะ แล้วในหลายที่ก็พยายามจะ ตั้งกองทหารตัวเองตั้งรัฐบาลของตัวเองตั้งเครือข่ายอำนาจตัวเอง ทำให้ประชาชนทะเลาะเบาะแว้งกัน นะ เป็นเรื่อง มันขัดกันมันขัดกันแต่แต่นะโดยธรรมชาติเลยเพราะประชาธิปไตยคืออำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการนะต้อง มาจากประชาชนเป็นของประชาชนนะต้องใช้โดยตัวแทนที่ประชาชนให้ฉันทานุมัติ แล้วประโยชน์มันถึงจะกลับไปหาประชาชนเมื่อมีกษัตริย์เข้ามาแล้วยิ่งเข้ามานะรุกล้ำนะ ซึ่ง เขตอธิปไตยของประชาชนอำนาจอธิปไตยของประชาชนเนี่ย มันก็ นะมันเป็นปฏิปักษ์โดยธรรมชาติ นะ จะทำตัวอย่างไรเนี่ยโดยแค่มีอยู่เนี่ยมันก็เป็นปฏิปักษ์แล้วนะ แล้วถ้ายิ่งต้องดิ้นตามสิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันก็ยิ่งไปปะทะนะ การ ล้ำเข้าไปในเขตแดนของประชาชนนะ มันหนีหนีไม่พ้น นะครับแล้วหลักข้อสุดท้ายเนี่ยนะ ที่จริงเนี่ยถ้าพวกเราสงสัยจะต้องอยู่ตลอดไปไหมเนี่ยนะ ก็ไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่มีอะไรหรอกที่มันไม่เปลี่ยนแปลงมันจะอยู่ค้ำฟ้าในสภาพแบบเดิมดีกว่าเดิมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ไม่ใช่หรอกนะ มันต้องมันต้องมีแล้วก็เสื่อมได้แล้วก็หายไปได้ มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดไม่ได้ทั่วโลกมันก็พิสูจน์กันอย่างนั้นทิศทางของโลกมันไปอย่างนั้น นี่ผมเอาตรรกะนี้มาพูดเตือนใจนะนะว่า ถ้าเป็นบริบทเมืองไทยนี่ นะถ้าไม่ปรับตัวเนี่ยนะ มันคำทำนายมีอย่างเดียวเลยคือต้องล่มสลาย ถ้าปรับตัวก็ยืดระยะเวลาไปแต่เมื่อถึงท้ายที่สุดเนี่ย ก็ต้องล่มสลาย ไม่สามารถจะอยู่ได้ชั่วกาลปาวสาน นะครับ จะปรับตัวหรือไม่นะ กษัตริย์บรูไนกษัตริย์ซาอุดิอาระเบียวันนี้เนี่ยเริ่มเริ่มรู้สึกแล้วนะกระทบแล้วนะก็พยายามจะทำให้ประเทศพัฒนาเอาแบบอย่างของประเทศ ยู เอ อี อะไรเงี้ย นะให้ประชาชนพอใจ หลังจากที่เดิมเนี่ยขุดน้ำมันมาเยอะขายน้ำมันเยอะมากเป็นลำดับต้นๆความร่ำรวยก็ตัวเองก็สุดๆแล้วก็แบ่งไปให้ประชาชนพอใจ แต่ความพอใจจากนะทรัพย์สินเงินทองซึ่งมันมีวันจะหมดเนี่ย ถ้าไม่คิดเตรียมการไว้ แล้วก็ช่วงจะเปลี่ยนผ่านเนี่ยนะมกุฎราชกุมารจะขึ้นเนี่ย ซึ่งวันนี้นะพอขึ้นมาเนี่ย ตัวมกุฎราชกุมารองค์ใหม่นะ มาใหม่ๆนี่ก็จะเป็นคนสมัยใหม่ทำตัวเข้ากับชาวบ้านลูกเด็ก ประชาชนต้องการให้มีเสรีภาพแต่พอเริ่มมีอำนาจขึ้นมีอำนาจขึ้นเริ่มรู้แล้วว่า ปล่อยเสรีภาพไม่ได้อันตรายสั่นคลอนนะวันนี้เริ่มจับหูจับตาประชาชนบีบประชาชนมากขึ้นวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้เลย ทำนองเดียวกับที่บรูไนนะวันนี้พี่น้องไปศึกษาต่อนะ <coughs> เริ่มนะหลังจากที่ มีเงินมีทองนะก็ปรนเปรอประชาชนไปเรื่อยนะ นี่พอประชาชนอยู่ดีกินดี มันคือเป็นรัฐสวัสดิการบรูไน ประชาชนนี่เรียกว่าโอ้โหเนี่ย ประเทศมันเล็กไงแล้วขายน้ำมัน ประชาชนก็ได้ผลประโยชน์ไปแต่ว่านะ ลักษณะที่มันเป็นประชานิยมแบบนี้เนี่ย เมื่อท้ายสุดสิ่งที่มาพร้อมประชานิยมความสุขสบายนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกการเรียนรู้ต่างๆแล้วมันก็เป็นไปตามธรรมชาติที่ผมพูด วันนี้ประชาชนเริ่มเริ่มตั้งคำถามแล้วนะ พอประชาชนเริ่มตั้งคำถามมีกลุ่มที่พยายามจะลอบทำร้ายนะกษัตริย์สุลต่านบรูไนเนี่ย นะครับ ปล่อยมากไม่ได้ วันนี้กำลังจะดึงเอาศาสนาอิสลามเข้ามาก็ทำตัวโดดเด่นนะเป็นเคร่งซาอุก็ทำตัวเป็นเคร่งอิสลามอย่างหนักเลย นะ เพื่อให้ตัวเองนะอยู่คู่กับความดีอยู่ข้างบนปูตินเนี่ยนะมันไม่เป็นกษัตริย์นะสีจิ้นผิงนะ มันให้ตัวเองสีจิ้นผิงไม่เอาศาสนา นะแต่สถานะของการเป็นผู้นำสูงสุด นะครับ Supreme Leader ปูตินนี่ เอา นะ <coughs> แคทอลิก เข้าใจว่าออร์โธดอกซ์เลยนะ คือแบบเคร่งสุดๆนะ แล้วตัวเองก็เข้าไปอยู่ในนั้นแล้วให้นะ ให้นักบวชทั้งหลายเนี่ยมาอวยอวยตัวเองตัวเองเป็นสัญลักษณ์คู่กับศาสนา อะไรอย่างนี้ ก็เอาเป็นว่าที่ผมให้หลักคิดให้หลักคิดใครจะมองอย่างไรเอาไปเป็นประโยชน์อย่างไรเนี่ยฮะ สิ่งที่มันน่าเศร้าสำหรับสถาบันกษัตริย์ก็คือว่า ด้วยสภาพที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ย ความกลัวหนึ่ง ความที่ไม่พัฒนาตัวเองหนึ่งสถานะที่อยู่ค้างเติ่งอย่างนั้นที่ปรับตัวได้ยากก็หนึ่ง โลกที่มันเปลี่ยนไปอีก มันทำให้สถาบันกษัตริย์ไม่สามารถที่จะลดตัวเองหรือปรับเนื้อปรับตัวได้มีทิฏฐิมานะมีความกลัวเป็นเครื่องกั้นหมดเลย ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เราถึงได้เห็นทั่วโลกว่านะห่างจากประชาชนไปทุกทีทุกทีทุกทียิ่งประชาชนเติบโตพึ่งตัวเองมากๆเนี่ยความเกี่ยวโยงกับสถาบันกษัตริย์ยิ่งน้อยลงไป แล้ววันนี้นะจะมีพฤติกรรมแจกถุงพระราชทานเหมือนบางประเทศ หรือว่าจะทำตัวอะไรยังไงเนี่ยมันไม่สามารถจะไปลงถึงจิตใจผู้คนโดยเฉพาะการคุมจิตสำนึก ยากมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะผมก็มานั่งเสนอแล้วก็ทำนายไว้เลยว่า นะครับในยุคลูกหลานเรานะสถาบันกษัตริย์เนี่ย ทั่วโลก แล้วลูกหลานเหลนเราเป็นร้อยปีข้างหน้า นะครับถ้าเหลือก็จะไม่มีอำนาจเป็นสัญลักษณ์เหลือเป็นแค่อยู่นิดเดียวนะ แต่ไอ้ที่จะมามีบทบาททางการเมืองมีสถานะเหนือมนุษย์ธรรมดาทั่วไป แล้วได้สิทธิเสรีภาพทำนาบนหลังคนได้แบบตามใจและยังมีคนหลงงมงายเนี่ย ผมเชื่อว่ามันจะหมดไปในนะร้อยปีข้างหน้า นะครับ ก็ นะพี่น้องไปพิจารณาต่อสนใจอยากจะศึกษาในสิ่งที่ผมนำเสนอมาสิบประเด็นนี้นะ พี่น้องก็ลองเอาไปนะพิจารณากันต่อ นะครับ โอเคนะครับบุญรักษาพี่น้องทุกท่านนะครับ แล้วยังไงนะครับ รายการสดเดี๋ยวค่อยว่ากันนะอันนี้พี่น้องก็ ฟังกันไปแล้วก็พูดคุยกันไป นะครับแล้วก็ ท่านจะแสดงความเห็นอะไรกันนะตอบโต้อะไรกันเนี่ยก็เชิญตามสบายแล้วผมจะมานั่ง แอบอ่านนะครับว่าพี่น้องคิดยังไงกันนะครับบุญรักษานะครับสวัสดีครับ